นอนสบายใจเลย โอ้หาวด้วย ไหนดูหน้าหน่อยสิ จิ๊บจิ๊บยัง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  ดินไปไหนนะตัวเนี้ย ดินไปไหนมาทางนี้เลย ไหนดูหน้าหน่อยสิ หลับยังไม่ลืมตาเลย อ่ะนอน โอ้หาวหาวมีหาวด้วย อืม น่ารัก เอ้าแม่มานั่งอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย หืมคุณแม่ไหนคุณแม่ไหนคุณแม่ใบตอง คุณแม่คุณแม่ไม่ไปดูลูกเหรอคุณแม่ คุณแม่ใบตองหืม นั่งนิ่งเชียวคุณแม่ คุณแม่เป็นไรคุณแม่คุณแม่เหนื่อยเหรอ คุณแม่ คุณแม่เป็นยังไง หืมหืมมอมแมมเชียวนะคุณแม่ เหนื่อยแล้วสิ อ๋อดูเบียดกัน พรุ่งนี้ก็ครบสิบสี่วันแล้วเนาะใบตองเนาะ น่าจะเริ่มลืมตาละ นอนสบายใจเลยตอนนี้เดี๋ยวก็วิ่งได้แล้ว <laughs> ถ้าวิ่งได้นะดูตัวนี้มันปีนสิ อยู่ไม่เฉยเลย เฮ้ยกวนเขาไปทั่ว แม่ไปดูลูกยังแม่ แม่ไปดูลูกยังฮะ กำลังเดินเตาะแตะเตาะแตะ <laughs> เดินเดินเดิน อีกหน่อยก็วิ่งแล้วเนาะน้องใบตองเนาะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะก่อน <laughs>